มาติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับบอลไทยลีกนะครับ 2019 นะครับซึ่งเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่2นะฮะหลังจากที่ประเดิมสนามไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็เหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้ยังมีเกม Friday Night นะฮะนั่นก็คือเกมของคืนวันศุกร์
ครับก็เป็นเกมที่สุพรรณบุรีนะครับจะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีเจอกับทีมแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ที่มีโปรแกรมกลางสัปดาห์นะครับพวกเขาต้องไปเล่น
ครับ อืม ครับ
AFC แชมเปี้ยนลีกนะครับเกมนี้มาเยือนสุพรรณ
อืม
ทั้งคู่ถือผลเสมอมาในเกมแรกด้วยกันทั้งคู่นะครับสุพรรณยังยิงไม่ได้นะครับไปเสมอชัยนาทขณะที่บุรีรัมย์มีปัญหาในแผงรับพอสมควรนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
เสมอกับชลบุรี2-2นะครับอันเนสตูเนส
อืม
จากที่แข็งแกร่ง
อืม
มีจุดโหว่ให้เห็นพอสมควรนะครับสำหรับเกมแรกขณะที่สุพรรณ
อืม ใช่ฮะ
ในยุคของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็ เล่นเกมอาจจะเป็นเกมเยือนด้วยนะครับที่ทำให้ดู
อืม
อืดแล้วก็ช้านะครับ
อืม
แนวรุกอย่างคิสันซินวาแล้วก็โจนาธานเฮสยังไม่ได้แผลงฤทธิ์อย่างที่คาดหวังไว้
อืม ใช่
นะครับขณะที่ไมก้าของบุรีรัมย์สุประชัยใจเด็ดสุประโชคสารชาติ
อืม
มีจังหวะจบเยอะก็อย่างที่บอกแต่ว่าเป็นสุประโชคที่ยิงได้2เม็ด
ครับ ใช่ฮะ
เป็นฟุตบอล บุกแล้วก็ฟุตบอลโต้กลับ
อืม
ที่น่าจะเล่นกันสนุกนะครับต้องดูว่าสุพรรณถ้าเล่นเหมือนเกมแรกเอาบุรีรัมย์อยู่ยาก
ใช่ฮะเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยก็เกมแรกเนี่ยพลาดก่อนจังหวะ
นะครับ
เกมรับนะฮะจังหวะ
ใช่ครับ
บางจังหวะเท่านั้นเองแล้วก็ชลบุรีก็จัดการได้เลยนะฮะเกมนี้ก็ต้องถ้าปรับได้เนี่ยผมว่ายังน่ากลัวอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับก็เกมนี้แนวรุกของบุรีรัมย์ยังดูคมกว่าสุพรรณบุรีต้องดูว่าแผงรับของสุพรรณบุรีจะเอา ไมก้าอยู่ไหมเอาเปโดจูเนียอยู่ไหมเอาสุภชัยหรือสุภโชคอยู่ไหมนะครับถ้าเอาอยู่มีโอกาสเสมอสูงแต่ว่าถ้าหลังเอาไม่อยู่กลางสู้ไม่ได้
ครับ ครับ
มีโอกาสที่แชมป์เก่าจะเอาชนะสูงนะครับ
อืมครับไปต่อเนื่องกันที่ในเกมของวันเสาร์กันต่อนะครับตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับ 17:45 น.นะฮะ พีทีประจวบนะครับจะเปิดรัง3อาร์สเตเดียมเจอกับ PTT ระยองนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้น่าจะสนุกแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับเป็นทีมน้องใหม่ที่แพ้นัดแรกนะครับ PTT ระยองขณะที่
ครับ
ประจวบโอ้โหร้อนแรงมากนะครับมาเอาชนะ
อืม
SCG เมืองทองได้ถึงถิ่น1-0
ใช่ฮะ
ประจวบแข็งแกร่งในบ้านการันตีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลนี้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะแต่ดูแล้วยังแข็งแกร่งกว่า
ครับ
PTT ระยอง
อืม
เยอะมากนะครับ
ใช่ฮะก็ดูแล้วเจ้าบ้านน่าจะโอเคกว่านะครับในเกมนี้นะครับ
ครับ
ไปต่อเนื่องกันคู่ของชลบุรี FC นะครับจะเปิด บังรังนะครับเจอกับทางด้านของทางสมุทรปราการซิตี้นะครับก็คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการเหมือนดาร์บี้แมตช์ไกลๆเหมือนกันเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยสมุทรปราการซิตี้ก็ใช้ชื่อของพัทยายูไนเต็ด
ใช่ครับก็หมดไปแล้วนะครับอย่างที่บอกว่า
ครับ
ดาร์บี้แมตช์เมืองชล วันนี้สมุทรปราการไปเยือนชลบุรีเป็น2ทีมที่ฤดูกาลนี้น่าจะยิงประตูได้เยอะแล้วเป็น2ทีมที่ใช้นักเตะดาวรุ่ง
ครับ อืม
เยอะพอสมควรนะครับชลบุรีทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขา ใช้ดาวรุ่งในการลงเล่นในฤดูกาลนี้นะครับเกมแรกไปเยือนบุรีรัมย์ชัดเจนนะครับรับแข็งแกร่งนะครับ
ฮะ ครับ อืม
แล้วจังหวะโต้กลับใช้วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญใช้แนวรุก อย่างเกริกฤทธิ์ทวีการแล้ว
ใช่ฮะ
ทำให้ได้ผลนะครับ
อืม
ขณะที่ทีมอย่าง สมุทรปราการก็เห็นว่า
อืม
แนวรุกคมใช้ได้
ใช่
นะครับพวกทั้ง2ทีมมีปัญหาในเรื่องของแผงรับด้วยกันทั้งคู่
ใช่แล้วครับ
นะครับเสียมา2ประตูด้วยกันทั้ง2 ทีมแต่วันนี้เล่นในบ้านชลบุรีต้องทำให้แตกต่างนะครับจากที่รับแล้วโต้วันนี้ต้องบุกเข้าหาสมุทรปราการจะทำได้ดีหรือเปล่านะครับตรงนี้เป็นเครื่องหมายคำถามแต่ผมว่าวันนี้ชลบุรีจะเอาชนะแล้วยิงกันสนุกแน่นอน
ใช่ฮะ อืม ครับ อืม อืมครับเชื่อว่าชลบุรีก็น่าจะเหนือกว่านิดๆนะในเกมนี้นะครับ
ครับ
ไปที่คู่บิ๊กแมตช์นะครับในเกมวันเสาร์นั่นก็คือ แบงค็อกยูไนเต็ดนะครับจะเจอกับ เอสซีจี เมืองทองนะครับเตะในเวลา 19 นาฬิกานะฮะ
ใช่ครับทั้งสองทีมเจอกันเร็ว ไปนิดนึงนะครับ
ครับ
แบงคอกไปเสมอสุโขทัยมาแบบที่สุโขทัยมีโอกาสยิงเยอะมากนะครับขณะที่เมืองทองถึงกับแพ้ประจวบเลย
อืม
สนุกนะครับฤดูกาลที่แล้วที่นี่เมืองทองบุกมาเอาชนะได้ 3-2 จากแฮตทริกของเจลบสำเภาดีแต่วันนี้เจลบไม่อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ อืม ไม่อยู่ ครับ
ขณะที่ แบงคอกปีนี้ ผมว่าถ้ายังไม่มี3คะแนนในเกมนี้เก้าอี้ของมาโน่ก็ร้อนพอๆกับเก้าอี้ของโค้ชเบ๊
อืม โค้ชเบ๊
ไพโรจน์บวรวัฒนดีดกที่แพ้คาบ้านนัดแรกนะครับ
<laughs> ครับ อืม
เกมสนุกเกมสูสี
อืม
มีโอกาส เจ้ากันสูงเพราะว่าผมเชื่อว่าเป็นเกมที่ระมัดระวังตัว
อืม ใช่
นะครับแต่ว่ามาโน่ผมว่าไม่น่าจะเอาผลเสมอน่าจะบุกแล้วก็ยิงกันมีโอกาสที่เสมอกันด้วยการมีสกอร์ที่ค่อนข้างจะเยอะสำหรับเกมนี้นะครับ
ใช่ครับ สองทีมนี้ก็ต้องบอกว่าเสียความมั่นใจไปพอสมควรนะครับและทั้ง
ใช่ครับ
BU เองก็เพิ่งตกรอบ AFC Champions League ส่วนเมืองทองสตาร์ทในฤดูกาลนี้ไม่ดีนะครับก็เท่ากับว่าเกมนัดนี้นะครับน่าจะชี้วัดอะไรต่างๆได้หลายประเด็นเลยครับ
ครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากจบเกมนี้ก็ได้นะครับถ้าเมืองทองชนะมาโน่ก็อาจจะ
ใช่ครับผม
ลำบากนะครับขณะที่ถ้าแบงคอกชนะโค้ชเบ๊ก็อาจจะอยู่ยากนะครับ
ครับ ครับ คู่สุดท้ายในเกมของวันเสาร์นะครับนั่นก็คือเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเชียงใหม่ FC ครับจะเปิดรังเจอกับสุโขทัยนะฮะ
ครับสุโขทัยเล่นในเกมแรกในบ้านยอดเยี่ยมมากนะครับขณะที่
อืม
เชียงใหม่บุกไปแพ้ทีมอย่างสมุทรปราการ2-3มาโดนท้ายเกมนะครับ
อืมใช่
เล่นได้ดีแต่ว่าปัญหาแผงหลังก็ยังมีพอสมควร
อืม
ถือว่าเป็นเก่งเล็กด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะเสมอมีสูงนะครับแต่ว่าถ้ามองว่าทีมชนะสุโขทัยดูแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีอาวุธเยอะกว่านะครับ
ครับ อืม ใช่ ใช่ ใช่ฮะไปที่คู่ของตราด FC นะครับน้องใหม่อีกเช่นเดียวกันนะครับเจอกับชัยนาทฮอนบิลนะครับจะเตะกันในวันอาทิตย์นะครับเวลา 18 นาฬิกากับคู่นี้ครับ
ครับคู่นี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจนะครับทั้ง2ทีมต้องการ3คะแนนเพื่อขยับ
อืม
ต้องบอกว่าอันดับแล้วก็
ครับ
แน่นอนว่าทุกคะแนนของทั้ง2ทีมสำคัญมาก
ใช่
นะครับ ตราดเล่นได้ดีนะครับเกมกับ
อืม
ราชบุรีแม้ว่าจะแพ้2-3ดอบูย่าพิสูจน์ตัวเองว่าเล่นที่ไหนเขาก็ยิงได้
ครับ อืม ใช่
ขณะที่ชัยนาทแม้ว่าจะไม่มีประตูในเกมแรกกับสุพรรณนะครับแต่ว่าภาพรวมๆของชัยนาทวิ่งได้เยอะนักเตะขยับเยอะ
อืม ครับ อืม
นะครับ แล้วแต่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องดูว่าปัญหาจังหวะจบสกอร์เนี่ย
ครับ
ยังเป็นปัญหาเดิมๆของพวกเขา
ใช่
มีโอกาสเสมอกัน
อืมอืมอืม
แบบไม่มีสกอร์สูงนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นทีมที่จะชนะนะครับก็ยังเลือกเจ้าบ้านว่ายังแข็งแกร่งมีนักเตะมีประสบการณ์สูงแม้ว่าดิยุบีรัมจะติดโทษแบนเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายก็ตามทีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับไปที่คู่ของเกมวันอาทิตย์อีกหนึ่งคู่นะครับเตะในเวลา 18 นาฬิกานะครับนั่นคือนครราชสีมามาสด้า FC จะเปิดรังเจอกับทางเชียงรายนะครับ
ครับเชียงรายเกมล่าสุดนะครับไม่สามารถเอาชนะการท่าเรือที่เหลือ9คนในช่วงท้ายเกมได้นะครับ
อืม ใช่ครับ อืม
แต่ว่าพวกเขาสะบักสะบอมมาจาก AFC Champions League พอสมควรนะครับเกมนี้ ไม่ง่ายเลยที่จะไปเอาชนะนครราชสีมานะครับ
สีมาใช่
โคราชแข็งแกร่งในบ้านเกมแรกก็ทำให้เห็นแล้วว่า PTT ระยองดูเหมือนจะสู้
ใช่
PTT ระยองที่บ้าน PTT ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ใช่ครับ
แต่ว่าจังหวะโต้กลับความเร็วของแนวรุกของพวกเขาเนี่ยแข็งแรงมาก
ครับ
ก็ยังมองว่าโคราชอาจจะมีสิทธิ์ชนะเชียงรายได้เลยนะครับ
อืม ครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายของในเกมวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมนะครับเวลา 19 นาฬิกาการท่าเรือครับจะเปิดรังแพสเตเดียมนะครับเจอกับราชบุรีมิตรผล
ครับก็การท่าเรือเล่นเกมแรกกับ
นะ
เชียงรายเล่นสนุกนะแต่ว่าจบเชียงรายไม่ได้นะครับขณะที่ราชบุรีแผงหลังทำให้เห็นชัดเลยว่ามีปัญหา
ใช่ ไม่ได้ มีช่องโหว่ใช่ครับ
แต่ว่าแนวรุก โอ้โหโบดี้คมมาก
โอ้โห ใช่ครับ
นะครับเกมนี้เป็นฟุตบอลถอยหลังหกล้มด้วยกันทั้ง2 ทีมนะครับแต่ว่าความคมของการท่าเรือน่าจะคมกว่าทีมเยือนนะครับชนะแน่นอน
อืม อืมอืมอืม
ก็พูดไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าราชบุรี มีศูนย์หน้าที่ค่อนข้างจะโอเคเลย
คมกริบเลย ใช่
ถ้ามองว่ามีโอกาสเสมอสูงแต่ถ้าทีมชนะ
อืม
อาจจะเป็นการท่าเรือที่ชนะแล้วสกอร์อาจจะเยอะด้วยนะครับ
ใช่ ครับผม